แบบสอบถามเรื่องความพึงพอใจของประชาชนต่อคุณภาพการให้บริการของเทศบาลตำบลอู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี ตอนที่ 1 ข้อมูลทั่วไปของผู้ตอบแบบสอบถามจากผลสำรวจ 30 ชุด ข้อ 1 เพศ เพศชายจำนวน 9 คนคิดเป็นร้อยละ 30 และเพศหญิงจำนวน 21 คนคิดเป็นร้อยละ 70 ข้อ 2 อายุ ช่วงอายุ 18-30 ปีจำนวน 14 คนคิดเป็นร้อยละ 46.7 ช่วงอายุ 31-40 ปีจำนวน 8 คน คิดเป็นร้อยละ 26.7 ช่วงอายุ 41-50 ปีจำนวน 6 คน คิดเป็นร้อยละ 20 และช่วงอายุ 51 ปีขึ้นไปจำนวน 2 คน คิดเป็นร้อยละ 6.7 3. ระดับการศึกษา ระดับปริญญาตรีขึ้นไปจำนวน 21 คน คิดเป็นร้อยละ 70 ระดับอนุปริญญาหรือ ปวส จำนวน 6 คน คิดเป็นร้อยละ 20 ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 6 หรือ ปวช จำนวน 3 คน คิดเป็นร้อยละ 10 และระดับประถมศึกษาจำนวน 0 คน 4. อาชีพ นักเรียนหรือนักศึกษาจำนวน 11 คน คิดเป็นร้อยละ 36.7 รับราชการหรือรัฐวิสาหกิจจำนวน 6 คน คิดเป็นร้อยละ 20 ลูกจ้างหรือพนักงานบริษัทจำนวน 5 คน คิดเป็นร้อยละ 16.7 รับจ้างทั่วไปจำนวน 4 คน คิดเป็นร้อยละ 13.3 ผู้ประกอบการเจ้าของธุรกิจหรือค้าขายจำนวน 2 คน คิดเป็นร้อยละ 6.7 และเกษตรกรหรือประมงจำนวน 2 คน คิดเป็นร้อยละ 6.7 ตอนที่ 2 ข้อมูลเกี่ยวกับความพึงพอใจของประชาชนต่อคุณภาพการให้บริการ การประเมินผลความพึงพอใจของประชาชนต่อคุณภาพการให้บริการของเทศบาลตำบลอู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี ใช้แบบสอบถาม สอบถามความคิดเห็นของประชาชนโดยจำแนกเป็น 5 ด้านดังนี้ 1. ด้านความเป็นรูปธรรมของการบริการ 2. ด้านความน่าเชื่อถือไว้วางใจในการบริการ 3. ด้านการตอบสนองต่อผู้รับบริการ 4. ด้านการให้ความมั่นใจแก่ผู้รับบริการ และ 5. ด้านความเห็นอกเห็นใจผู้รับบริการ โดยมีระดับความพึงพอใจ 4 ระดับ คือ มากที่สุด มาก น้อย และน้อยที่สุด ข้อที่ 1 จำนวนเจ้าหน้าที่ของเทศบาลตำบลอู่ทอง ผู้ให้บริการมีจำนวนเพียงพอสำหรับผู้มารับบริการ มีความพึงพอใจอยู่ในระดับมากที่สุดจำนวน 15 คน คิดเป็นร้อยละ 50 มีความพึงพอใจอยู่ในระดับมากจำนวน 15 คน คิดเป็นร้อยละ 50 เช่นกัน ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 3.50 ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานอยู่ที่ 0.509 ข้อที่ 2 เทศบาลตำบลอู่ทอง มีการจัดเตรียมอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนอย่างเพียงพอ มีความพึงพอใจอยู่ในระดับมากที่สุดจำนวน 17 คน คิดเป็นร้อยละ 56.67 ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 3.57 ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานอยู่ที่ 0.504 ข้อที่ 3 ความเหมาะสมในการแต่งกาย บุคลิก ลักษณะท่าทางของเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลอู่ทองผู้ให้บริการ มีความพึงพอใจอยู่ระดับมากที่สุดจำนวน 15 คน คิดเป็นร้อยละ 50 มีความพึงพอใจอยู่ระดับมากจำนวน 15 คน คิดเป็นร้อยละ 50 เช่นกัน ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 3.50 ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานอยู่ที่ 0.509 ข้อที่ 4 เจ้าหน้าที่ของเทศบาลตำบลอู่ทอง ผู้ให้บริการมีความรู้ความสามารถในการให้บริการ เช่น การตอบข้อสงสัย การให้คำแนะนำ ช่วยแก้ปัญหาได้ มีความพึงพอใจอยู่ในระดับมากที่สุดจำนวน 21 คน คิดเป็นร้อยละ 57.5 ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 3.70 ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานอยู่ที่ 0.466 ข้อที่ 5 เจ้าหน้าที่ของเทศบาลตำบลอู่ทอง ผู้ปฏิบัติให้คำแนะนำชี้แจงเกี่ยวกับขั้นตอนการปฏิบัติงานแก่ท่านเป็นอย่างดี มีความพึงพอใจอยู่ระดับมากที่สุดจำนวน 19 คน คิดเป็นร้อยละ 63.33 ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 3.63 ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานอยู่ที่ 0.490 ข้อที่ 6 การจัดเตรียมเอกสารและแบบพิมพ์ต่างๆของเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลอู่ทอง ไม่เกิดปัญหาในด้านการปฏิบัติ มีความพึงพอใจอยู่ในระดับมากที่สุดจำนวน 16 คน คิดเป็นร้อยละ 53.33 ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 3.53 ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานอยู่ที่ 0.507 ข้อที่ 7 ขั้นตอนการให้บริการ เรียงตามลำดับก่อนหลัง มีความพึงพอใจอยู่ในระดับมากที่สุดจำนวน 18 คน คิดเป็นร้อยละ 60 ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 3.60 ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานอยู่ที่ 0.498 ข้อที่ 8 การปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลอู่ทอง ได้ลดขั้นตอนการปฏิบัติตามระเบียบกฎหมายทำให้การบริการเป็นไปอย่างรวดเร็ว มีความพึงพอใจระดับมากที่สุดจำนวน 20 คน คิดเป็นร้อยละ 66.67 ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 3.67 ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานอยู่ที่ 0.479 ข้อที่ 9 ท่านมาติดต่องานที่เทศบาลตำบลอู่ทอง และได้รับความสำเร็จตรงตามความต้องการ มีความพึงพอใจอยู่ระดับมากที่สุดจำนวน 15 คน คิดเป็นร้อยละ 50 มีความพึงพอใจอยู่ระดับมากจำนวน 15 คน คิดเป็นร้อยละ 50 เช่นกัน ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 3.50 ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานอยู่ที่ 0.509 ข้อที่ 10 งานที่ท่านมาติดต่อรับบริการจากเจ้าหน้าที่ของเทศบาลตำบลอู่ทอง ทำงานได้ถูกต้องเรียบร้อย มีความพึงพอใจอยู่ระดับมากที่สุดจำนวน 15 คน คิดเป็นร้อยละ 50 มีความพึงพอใจอยู่ระดับมากจำนวน 15 คน คิดเป็นร้อยละ 50 เช่นกัน ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 3.50 ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานอยู่ที่ 0.509 ข้อที่ 11 เทศบาลตำบลอู่ทองได้จัดทำป้ายประชาสัมพันธ์ ทำให้มีความเข้าใจขั้นตอนให้บริการได้ถูกต้อง มีความพึงพอใจอยู่ระดับมากที่สุดจำนวน 17 คน คิดเป็นร้อยละ 56.67 ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 3.53 ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานอยู่ที่ 571 ข้อที่ 12 เอกสารที่เทศบาลตำบลอู่ทองเตรียมไว้บริการ มีตัวอย่างแนะนำประเภทบริการอย่างชัดเจน เข้าใจได้ถูกต้องมากขึ้น มีความพึงพอใจระดับมากที่สุดจำนวน 18 คน คิดเป็นร้อยละ 60 ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 3.60 ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานอยู่ที่ 0.498 ข้อที่ 13 มีการประชาสัมพันธ์ข้อมูลที่จำเป็นให้ท่านทราบอย่างทั่วถึง มีความพึงพอใจระดับมาก จำนวน 16 คน คิดเป็นร้อยละ 53.33 ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 3.47 ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานอยู่ที่ 0.507 ข้อที่ 14 มีการแจ้งเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้ตลอดเวลา มีความพึงพอใจระดับมากจำนวน 22 คน คิดเป็นร้อยละ 77.33 ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 3.27 ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานอยู่ที่ 0.450 ข้อที่ 15 มีการแจ้งสถานที่และบุคคลที่สามารถร้องทุกข์หรือร้องเรียนได้ มีความพึงพอใจระดับมากที่สุดจำนวน 16 คน คิดเป็นร้อยละ 53.33 ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 3.53 ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานอยู่ที่ 0.507 ข้อที่ 16 มีการประชาสัมพันธ์ข่าวสารในช่องทางต่างๆ เช่น เสียงตามสาย เว็บไซต์ วิทยุชุมชน มีความพึงพอใจระดับมากจำนวน 18 คน คิดเป็นร้อยละ 60 ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 3.40 ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานอยู่ที่ 0.498 ข้อที่ 17 พนักงานเทศบาลตำบลอู่ทองเอาใจใส่เอื้อเฟื้อ ยิ้มแย้มแจ่มใส ทำให้อยากกลับมาติดต่อ มีความพึงพอใจระดับมากที่สุดจำนวน 18 คน คิดเป็นร้อยละ 60 ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 3.60 ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานอยู่ที่ 0.498 ข้อที่ 18 ช่วยเหลือให้ความสะดวกอย่างเต็มความสามารถ มีความพึงพอใจอยู่ในระดับมากที่สุดจำนวน 19 คน คิดเป็นร้อยละ 63.33 ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 3.63 ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานอยู่ที่ 0.490 ข้อที่ 19 ตั้งใจฟังประชาชนผู้มาติดต่อเมื่อมีเหตุการณ์ชี้แจงด้วยเหตุผลเสมอ มีความพึงพอใจระดับมากที่สุดจำนวน 23 คน คิดเป็นร้อยละ 76.67 ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 3.77 ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานอยู่ที่ 0.430 ข้อที่ 20 พนักงานเทศบาลตำบลอู่ทองยอมรับคำตำหนิ ติชม และสำรวมกิริยาท่าทาง มีความพึงพอใจระดับมากที่สุดจำนวน 22 คน คิดเป็นร้อยละ 73.33 ค่าเฉลี่ย 3.73 ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน 0.450